ตัวนี้จะเป็นติดตั้งชิวหน้านะครับกับ MT สิบห้า นะครับผม ในชุดจะมีบูทมาให้สี่นะครับน็อตสองตัวแนะนำให้หาน็อตใหม่นะครับผม ใส่น็อตพร้อมบูทนะครับ ยึดไปหนึ่งตัวก่อนก็ได้ครับใส่หลวมๆ ครับน็อตพร้อมบูทนะครับ บูทมีมาให้นะครับแต่ยังไงลูกค้าหาน็อตเพิ่มนะครับผม ใส่บูทเรียบร้อยก็ย้ำน็อตได้เลยครับ สี่จุดนะครับบูทมีมาให้สี่ตัวนะครับอย่าลืมหาน็อตเพิ่มนะครับผม เรียบร้อยนะครับ MT สิบห้า นะครับใส่ชิวหน้านะครับ